เป็นคนที่เมางานการไม่ทำแต่กินแต่เหล้ากินตั้งแต่เช้า Everyone
Everyone.
กิจการพันแปรแบมือขอทานล่นเล่ทุกเนจร
โอ้ยมีแหงบ่เนี่ย
แรงที่คนพลุกพล่านร่างกายทรุดโทรมผิวตัวดำกร้านตัวสั่นสะท้าน
ไปเอาหมอนมาไปเอาหมอนมา
โบ้รู้จักสังกะสีไหม
เพราะเป็นสุรา เรื้อรัง
ที่เยี่ยวในสังกะสีเพราะอันนี้
ครั้งยังหนุ่มไม่เคยทำงานเคยเอาหลังสู้ฟ้า หุงข้าวให้คนกิน หนี้สินล้นตัวเพราะมัวแต่ทำนาไม่เคยเรียนรู้วิช
อุ้ยใจจะขาด
อันนี้แบตไม้มันอ่อนก็ไม่ใหญ่
า พี่น้องก็หลุดลอ
เหมือนแบตจะหมดเลยอ่ะ
ย
ครับใช่ เหมือนแบตจะหมดแล้วเนี่ย สงสัยไฟฟ้าตกอ่ะ สงสัยไฟฟ้าตก
เมื่อเป็นเจ้ากรรมที่แบกหามวันค่ำ
เหมือนเพื่อนแผ่เมตตาเนาะ
ตายถ้าคาราบาวมาได้ยินคิงฮ้องนี่คิงโดนแน่ อาว่านะคิงเจอฟ้องแน่
คนจนเสีย
ถ้าน้าแอดมาได้ยินคิงฮ้องนี่นะคิงเจอตืบแน่นอนเลย
เหมือนแบตจะหมดเลยเนี่ย
ใช่แบตจะหมดเนี่ย
ถ้าไม่ทำก็อดกิน
อีโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตก็เฮีย
ในยามได้กิน
ลุงชัยอย่าใช้เสียงหมดนะ
ไม่เคยได้กิน
เก็บไว้ตดบ้าง
อ๋อเอาเลยเอาเลย
ถ้าคิงเอาไปวางถ้วยทอดมันนี่อย่าง มันไม่มีแห้งแรงไม่มีแล้ว ได้แค่นี้แหละ โทรมาบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าเมืองนะครับที่ดีนะครับ ก็ได้เชิญกันมากินนะครับมากินข้าวกินอะไรอย่างกันนะครับ เพลงมาละเดี๋ยวผมขออนุญาตแดนก่อน ถ้าท่านเป็นยังไงอ่ะตามนี้ไง
อัน นี้
ครับผม
มัน
ตลกไม่เป็น
ให้
ครับผมครับ
เสมันถ่ายกล้องหน้า
ผมลุงชัยยิ้มหน่อย
ให้เสมันถ่ายกล้องหน้า
อันนี้เพลงไอ้เสีย
อ๋อวันนี้พ่อเลย
โอ้โหโบกมือหน่อยพี่เจ๋ไลฟ์สด
เพลงนี้คนดังนะฮะ
บอกไป ลา แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างออกเดินทางไปไกลแสนไกล จะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอเตรียมตัวไว้ ความรักทุกคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไง
เรายังจะกลับมาพบกัน
เนี่ยหายแล้วร้องเพลงคู่กันนะครั้งแรกในชีวิตเลยนะชื่อเสียงมันเต้นทั้งหมดนะ ผมไม่เคยร้องเพลงนี้นี่มันมาจากไมค์เนี่ยแต่ถ้าเป็นวิทยากรได้ แต่ถ้าเราร้องเพลงเรา
ไม่ว่าไกลเท่าไหร่เรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา ในใจน้ำตา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นทำให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราได้เจอกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา คนรักมันคิดลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
มันเข้ากับเพลงเลยท่าเต้นเนี่ย
กำลังใจสุด
นี่ร้องเพลงครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย